สวัสดีครับ นายแพทย์ชวพล กิจหิรัญกุล แพทย์เวชศาสตร์ป้องกันและฟื้นฟูสุขภาพ ประจำแผนก คาร์ดิโอเมตาบอลิก โรงพยาบาล BNH ครับ เรื่องปัญหาของไขมันเกินเนี่ยหรือภาวะโรคอ้วนเนี่ยนะครับเราสามารถประเมินด้วยตัวเองได้ง่ายๆครับอันแรกเลยคือเราสำรวจดูนะครับว่ามีไขมันช่องท้องเกินหรือเปล่าไขมันช่องท้องนี่แหละถือว่าเป็นไขมันอันตรายที่เราพูดถึงภาวะโรคอ้วนต่างๆเนี่ยก็คือไขมันที่อยู่ในช่องท้องหรืออยู่ตามแกนกลางของร่างกายเราอาจจะทำง่ายๆเลยครับโดยการชั่งน้ำหนักแล้วดูเปรียบเทียบว่า บี เอ็ม ไอ เกินมาตรฐานไหมหรืออีกกรณีนึงเราสามารถที่จะวัดรอบเอวถ้ารอบเอวเกินกว่าปกติเกินกว่ามาตรฐานในผู้หญิงไทยนะครับไม่เกินแปดสิบเซนติเมตรและในผู้ชายไม่เกินเก้าสิบถ้าเกินก็แปลว่ามีไขมันช่องท้องมากกว่าปกติแล้วและในปัจจุบันเองเนี่ยเราไม่ได้ดูในเรื่องของน้ำหนักหรือไขมันเพียงอย่างเดียวแล้วครับเราจะประเมินโดยอาศัยการดูปัจจัยอื่นๆร่วมด้วยนะครับถ้าพบว่าเริ่มมีความเสี่ยงเรื่องของน้ำตาลผิดปกติไขมันผิดปกติความดันโลหิตเริ่มสูงหรือว่ามีความเสี่ยงอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับระบบเผาผลาญของร่างกายเนี่ยก็เป็นสัญญาณเตือนครับว่าเราอาจจะมีภาวะอ้วนซ่อนอยู่นะครับและสุดท้ายอีกเรื่องนึงที่สำคัญคือในบางครั้งเราอาจจะไม่สามารถที่จะประเมินตัวไขมันแล้วก็สัดส่วนของร่างกายด้วยตัวเองได้ครับในโรงพยาบาลนะครับก็สามารถที่จะทำการสแกนร่างกายเพื่อดูเปอร์เซ็นต์ของไขมันร่างกายดูเปอร์เซ็นต์ของกล้ามเนื้อร่างกายเพื่อมาเปรียบเทียบว่าเรามีภาวะไขมันเยอะกว่ามาตรฐานจริงๆหรือเปล่านะครับอันนี้สามารถที่จะตรวจได้ในโรงพยาบาลเลยครับ ภาวะน้ำหนักเกินและโรคอ้วนเป็นปัญหาที่เราเจอได้มากขึ้นในปัจจุบันครับแล้วก็ปัญหานี้เนี่ยก็จะส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาวได้หากใครก็ตามเริ่มพบว่ามีปัญหาสุขภาพด้านนี้แล้วเนี่ยควรจะเริ่มดูแลตั้งแต่เนิ่นๆครับตรวจรักษาตั้งแต่เนิ่นๆเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสี่ยงต่อโรคอื่นๆตามมาได้ในอนาคตและหากมีปัญหาสอบถามเพิ่มเติมหรือสนใจในการดูแลรักษาควบคุมน้ำหนักติดต่อมาได้ผ่านทุกช่องทางของโรงพยาบาล BNH ครับ